นิทานพื้นบ้าน เรื่องจระเข้สามพัน เป็นนิทานพื้นบ้านอำเภออู่ทอง เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่งสองสามีภรรยาได้เดินทางไปพบปะชาวประมง ผู้เลี้ยงลูกจระเข้ไว้ตัวหนึ่ง ขอซื้อลูกจระเข้จากเพื่อนชาวประมงผู้นั้นในราคา 3,000 เบี้ย เมื่อจ่ายเงินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สองสามีภรรยาก็นำลูกจระเข้ดังกล่าวไปเลี้ยงไว้ในบ่อขุดข้างบ้านของตน ต่อมาจระเข้นี้ก็เจริญเติบโตขึ้นทุกวัน จนสองสามีภรรยาไม่สามารถจะหาอาหารให้จระเข้กินได้ จึงตัดสินใจปล่อยจระเข้ลงไปหากินในแม่น้ำหน้าบ้าน จระเข้ตัวนั้นเมื่อไปหาอาหารกินจนอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็จะกลับมานอนอยู่ใต้สะพานท่าน้ำของสามีภรรยาเป็นประจำ ต่อมาจระเข้ตัวนั้นก็เติบโตขึ้นทุกวัน จนสามารถกินคนได้ แต่สามีภรรยาคู่นั้นก็หาอาหารมาเพิ่มเติมให้กินอยู่เสมอ ขณะที่จระเข้ตัวนั้นกำลังนอนอยู่ใต้สะพานท่าน้ำ จะเป็นด้วยมันหิวอาหาร หรืออยากลิ้มรสเนื้อมนุษย์ขึ้นมา พอชายสามีเดินลงมาท่าน้ำ เจ้าจระเข้ก็คาบเอาชายผู้เคยเลี้ยงมันลงไปกินเสียในน้ำ ฝ่ายภรรยาเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น ก็ไม่สามารถช่วยเหลือสามีได้ นางเสียใจและโกรธจระเข้ตัวนั้นมาก ถึงกับร้องออกไปว่า เมื่อกินผัวของข้าแล้วก็จงมากินข้าผู้เป็นเมียเสียด้วยสิ จะได้ตายไปด้วยกัน นางยังด่าจระเข้อยู่ไม่ขาดปาก ในที่สุดจระเข้คาบไปกินเสียอีกคนหนึ่ง ต่อมาชาวบ้านในแถบนั้นทราบเรื่องที่จระเข้สังหารสองสามีภรรยาผู้เลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กๆ จึงเรียกจระเข้ตัวนั้นว่า จระเข้สามพัน ซึ่งหมายถึงราคาที่สามีภรรยาซื้อมาจากชาวประมงเป็นมูลค่า 3,000 เบี้ย และแม่น้ำที่จระเข้ตัวนั้นอาศัยอยู่ ชาวบ้านเลยเรียกชื่อว่า แม่น้ำจระเข้สามพัน อยู่จนกระทั่งปัจจุบันนี้ จริงๆ น่าจะเรียกว่าจระเข้อกตัญญูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง MadamKay ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ